สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมา สักการะพระพิฆเนศนะครับ เป็นพระพระพิฆเนศไม้นะฮะ อยู่ประมาณทองหล่อนะครับ พระพิฆเนศไม้นะฮะนี่เป็นที่ มีชื่อเสียงของที่พิฆเนศนะฮะอยู่บริเวณกลางซอยทองหล่อนะครับ อันนี้จะเป็นทำด้วยไม้โบราณนะฮะเป็น เป็นไม้ ผมไม่ทราบว่าจะเป็นไม้อะไรนะฮะอันนี้ต้องสอบถามผู้รู้อีกท่านหนึ่งนะครับในพระพิฆเนศมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นความเชื่อของแต่ละคนบุคคลนะฮะของศาสนาฮินดูนะครับ พระพิฆเนศคืออาเทพที่นำโชคมีแต่ความสมหวังให้กับ ผู้ที่สักการะนะฮะหรือว่าทางศิลปะทางการแสดงนะครับ เรื่องการศิลปะงานศิลปะต่างๆ ขอพรพระพิฆเนศให้สำเร็จนะฮะเรื่องงานเรื่องการนะครับ เดี๋ยวผมจะ closing พระพิฆเนศนะครับอ่าเป็นพระพิฆเนศไม้โบราณมากเลย เป็น รากไม้นะฮะแล้วก็เอามาทำเป็น แกะสลักเป็นพระพิฆเนศนะครับ ที่นี่เราเห็นจะองค์ใหญ่มากเลยนะฮะสูงประมาณสามเมตรนะครับจากจากจากพื้นดินนะครับที่ผมเห็น นะครับ อันนี้พระพิฆเนศเดี๋ยวเราจะ closing กล้องไปที่ตรง ตั้งแต่ ฐานขึ้นไปนะฮะ อันนี้เราก็จะ ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นรากไม้นะฮะเป็นตอไม้เก่า มีของถวายบูชาเป็นที่สักการะของคนที่นี่มากเลยนะครับ พระพิฆเนศจะมีชื่อเสียงมากสำหรับ บริเวณนี้นะครับ พระพิฆเนศ ที่ท่านเห็นนะฮะประมาณสองปี ที่สามปีนะครับ ตั้งแต่คอนโดนี้เปิดนะฮะบริเวณกลางใจกลางเมืองนะครับ เป็นที่สักการะของคนทั่วไปนะครับ พระพิฆเนศนี่เรา closing จะเป็นไม้นะฮะค่อนข้างจะไม่ค่อยมีใครทำเหมือนนะฮะหรือไม่เหมือนใครนะฮะที่นี่ นะครับ พระพิฆเนศที่เห็น นะครับ โอมนมัสสิวาลยา ขอพรได้ทุกอย่างนะครับ ขอให้สมหวังนะครับ จากเรื่องการงานและ business นะฮะพระพิฆเนศ ของซอยทองหล่อนะฮะ ให้ดูชัดๆพระพิฆเนศ